หนังสือการเดินทางกลับมารู้จักตัวเอง คือผลงานสำคัญของคาร์ล โรเจอร์ นักจิตวิทยาผู้เป็นหนึ่งในผู้บุกเบิก แนวทางจิตบำบัดแบบมนุษยนิยม หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่เพียงคู่มือทางทฤษฎี แต่เป็นการแบ่งปันประสบการณ์จริงจากการบำบัดผู้คนหลายร้อยคน ที่เคยเผชิญความทุกข์ สับสน หรือรู้สึกหลงทางในชีวิต โรเจอร์ไม่ได้มองว่าความเจ็บปวดทางจิตใจ เป็นสิ่งที่ต้องกำจัดทิ้ง แต่เป็นสิ่งที่ควรฟัง เข้าใจ และเคารพ เพราะมันบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเราที่แท้จริง จุดเด่นของหนังสือเล่มนี้ คือการเปิดเผยความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ต่อธรรมชาติของมนุษย์ ความต้องการในการเป็นตัวของตัวเอง การเปิดรับความรู้สึกทั้งด้านบวกและลบ และการเติบโตทางจิตวิญญาณจากภายใน เนื้อหาชวนให้เราเข้าใจว่าการเป็นบุคคลนั้นหมายถึงอะไร และเราจะกลับมาเชื่อมโยงกับความจริงภายในตนเองได้อย่างไร แนวคิดหลักของหนังสือ การเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ได้เกิดจากการปรับตัวตามความคาดหวังของผู้อื่น หรือการพยายามหลีกหนีความเจ็บปวด แต่เกิดจากการเปิดใจรับรู้ เข้าใจ และยอมรับสิ่งที่เราเป็นอย่างซื่อตรง โรเจอร์เชื่อว่า เมื่อคนเรากล้าที่จะเป็นโดยไม่ตัดสินตัวเอง เราจะพบอิสรภาพภายในและเติบโตขึ้นอย่างลึกซึ้ง สิบ หัวข้อสำคัญจากหนังสือ หนึ่ง การยอมรับประสบการณ์ของตัวเอง โรเจอร์ชี้ว่า คนส่วนใหญ่มักไม่กล้ายอมรับความรู้สึกแท้จริงของตนเอง เช่นความโกรธ ความเศร้า หรือความกลัว เพราะกลัวว่าจะเป็นคนไม่ดีหรืออ่อนแอ แต่ในความจริงแล้ว การยอมรับสิ่งเหล่านี้โดยไม่ตัดสิน เป็นก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง สอง ความรู้สึกคือเข็มทิศภายใน อารมณ์ ความรู้สึกไม่ใช่อุปสรรคของเหตุผล หากเราเรียนรู้ที่จะฟังเสียงความรู้สึก เราจะเข้าใจสิ่งที่สำคัญกับเราจริงๆ ความโกรธอาจบอกว่าเรากำลังถูกละเมิด ความเศร้าอาจบอกว่าเราสูญเสียสิ่งมีค่า การฟังตนเองจึงสำคัญมากกว่าการกลบเกลื่อน สาม การเติบโตคือกระบวนการไม่ใช่เป้าหมาย โรเจอร์เน้นว่า ชีวิตที่ดีไม่ใช่ชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่คือชีวิตที่เติบโตอยู่เสมอ การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียว แต่มาจากการเผชิญกับความจริงภายในตนเองครั้งแล้วครั้งเล่า สี่ ความไว้วางใจในตนเอง เมื่อเรายิ่งเปิดใจรับรู้ประสบการณ์ของตนเองมากขึ้น เราจะเริ่มเชื่อมั่นในเสียงข้างในของตนเอง โรเจอร์เรียกสิ่งนี้ว่า แนวโน้มของการเติบโต ซึ่งเป็นพลังที่ผลักดันให้เราไปข้างหน้าอย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องพึ่งคำแนะนำจากคนอื่นตลอดเวลา ห้า บทบาทของความสัมพันธ์ที่แท้จริง ความสัมพันธ์ที่ช่วยเยียวยาคือความสัมพันธ์ที่ปราศจากการตัดสิน และเปิดโอกาสให้แต่ละฝ่ายเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง โรเจอร์เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างนักบำบัดกับผู้รับการบำบัดที่จริงใจ และมีอย่างแท้จริงนั้น เป็นหัวใจของการเยียวยาจิตใจ หก การอยู่กับปัจจุบัน หลายคนติดอยู่กับอดีต หรือกังวลเรื่องอนาคต จนลืมใช้ชีวิตในปัจจุบัน โรเจอร์ชี้ว่า ความสามารถในการอยู่กับปัจจุบัน ฟังเสียงร่างกาย ความรู้สึก และสิ่งแวดล้อมรอบตัว เป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าใจตนเองอย่างลึกซึ้ง เจ็ด ความเปราะบางคือความกล้า การเปิดเผยความไม่สมบูรณ์ของตัวเองต่อผู้อื่น อาจดูเป็นความอ่อนแอในสายตาสังคม แต่ในความจริงแล้ว นี่คือความกล้าหาญอย่างแท้จริง เพราะเรายอมรับว่าตัวเรามีข้อบกพร่อง และนั่นทำให้เรามีมนุษยธรรม และใกล้ชิดกับคนอื่นได้มากขึ้น แปด การปล่อยวางการควบคุม มนุษย์มักพยายามควบคุมทุกสิ่งให้เป็นไปตามแผน แต่โรเจอร์เสนอว่า การเติบโตที่แท้จริงมาจากการปล่อย และยอมให้ชีวิตนำทาง เมื่อเราปล่อยให้ตัวเองเป็นไปตามธรรมชาติ เราจะค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเรา เก้า ความจริงไม่ใช่คำตอบ แต่คือกระบวนการ โรเจอร์ไม่เชื่อว่ามีคำตอบเดียวที่ถูกต้องสำหรับทุกคน เขาเชื่อว่าความจริงของแต่ละคน เกิดจากการสำรวจตนเองอย่างต่อเนื่อง และไม่มีใครอื่นที่จะนิยามความหมายของชีวิตแทนเราได้ สิบ การเป็นบุคคลที่แท้จริง ในท้ายที่สุด โรเจอร์เรียกการมีชีวิตอยู่ที่เต็มเปี่ยมว่า การเป็นบุคคลที่แท้จริง คือการดำเนินชีวิตโดยสอดคล้องกับความรู้สึก ความต้องการ และคุณค่าภายในอย่างลึกซึ้ง โดยไม่ถูกกล่อมให้เป็นในสิ่งที่สังคมคาดหวังให้เป็น บทสรุป หนังสือการเดินทางกลับมารู้จักตัวเอง เป็นการเปิดประตูสู่การฟัง และยอมรับตนเองอย่างแท้จริง โรเจอร์ไม่ได้สอนให้เราพยายามเป็นคนดี หรือคนเก่งในสายตาผู้อื่น แต่เชิญชวนให้เรากลับมาอยู่กับตัวเองอย่างสัตย์จริง เมื่อเรากล้าสำรวจความรู้สึกโดยไม่กลัว และมองเห็นคุณค่าในตัวเอง โดยไม่ต้องเปรียบเทียบ เราจะเริ่มรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเรา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยา การเติบโต และความสุขอย่างลึกซึ้ง